ประกวดคนที่ สิบห้า นะคะเอ่อคนที่ สิบหก ค่ะ น้องแอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงอนัญญาชูโชติ อายุ แปด ปี มาจากโรงเรียนอนุบาลอรุณจิต อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
นี่มาไกลที่สุดในวันนี้แล้วค่ะ อุบลราชธานี ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้น้องแอร์ก็เคยมาประกวดกับเราแล้วค่ะ ในครั้งนี้ก็มีโอกาสนะน้องก็ตามเรามาอีกรอบเดินทางไกลมากๆเลยนะคะ วันนี้น้องแอร์มาในบทเพลงอะไรคะ
เพลงรักเพลงคิดถึงค่ะ
เพลงรักเพลงคิดถึงนะคะ ทุกท่านค่ะในเวอร์ชั่นของน้องแอร์ค่ะ ขอเสียงปรบมือค่ะ
ฝากรักลงพามาหาพี่ ถ้าแม่นรอมาเป็นปี ก็ไม่มีแก้มสาวเข้าลุย อย่าลืมสัญญาที่บอกว่ากับน้องแก้มตุย แม้นมีสาวได้มาคุย บอกดีๆว่ามีแฟนแล้ว ฝากรักลงพามาหาพี่ จากใจหนึ่งเดียวดวงนี้ คิดถึงพี่ตลอดเวลา กายไกลใจชิดแนบสนิทฟังแน่นแฟนจ๋า เมื่อยามที่อยู่ไกลตา รอไม้คงหาทอง ฝากเสียงเพลงซึ้งมาถึงพี่ ไม่เคยลืมแม้นาที ครั้งคราวมีครวญพร่ำพะวร จงเชื่อใจน้องไม่มีสองรักแท้แน่นอน ฝากใจไปอยู่ใต้หมอน ให้พี่กอดนอนแทนสาว ด้วยเพลงรักและเพลงคิดถึง น้ำพา พรำพำรำพัน เมื่อถึงคืนละมันมันหนาว ไม้คนกอดนอนกอดแต่หมอนไม่เหมือนกอดบ่าว ยามลมมันหยอกมันเย้า ใจสาวอีลุยอีลุย ฝากรักลมมา พี่ หากแม่เรามาเป็นปี เจ้ามาที่เก็บสาวเฝ้าลุย อย่าลืมสัญญาที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม้มีสาวได้มาคุย บอกดีๆว่ามีแฟนแล้ว อย่าลืมสัญญาที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม้มีสาวได้มา คุย บอกดีๆว่ามี แฟนแล้ว ขอบคุณค่ะ
เพลงรักเพลงคิดถึงน้องแอร์อนัญญา สาวน้อยจากอุบลราชธานีนะคะใกล้แล้วค่ะมาสู่คนที่